สวัสดีครับเพื่อนๆผมเฟิร์สฮะจากช่อง First Step TV ครับ วันนี้ก็จะมา compare นะครับกล้อง webcam 2 ตัวด้วยกันครับ นั่นก็คือตัว Logitech C920 ครับ กับกล้อง ASHU H800 ครับ โดยภาพที่คนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมี text ขึ้นที่มุมซ้ายของจอนะครับ บอกว่าตอนนี้เป็นภาพของกล้องอะไรฮะ ตอนนี้นะผมใช้ตัว ASHU H800 ครับ โดยอันนี้เป็น default setting นะครับของกล้องตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะลองตัดไปตัวของ C920 นะครับ ที่เป็น default setting เหมือนกันนะครับ ให้ทุกคนเห็นภาพว่า มันมีความแตกต่างกันประมาณไหนนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เป็นภาพของ Logitech C920 ครับ สังเกตดูว่าภาพจะดู crop ขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็จะมีความคมขึ้นมามาก แล้วก็มี depth of field ขึ้นมามากนะครับ ออกเป็นโทนเย็นครับ แตกต่างจากตัว ASHU H800 นะครับ ที่จะดูเป็นโทนร้อนๆ อุ่นๆ นิดนึงนะฮะ นี่นะ สังเกตดูครับภาพจะ แตกต่างกัน พอสมควรนะฮะ แล้วก็จะมีซีนเปรียบเทียบนะครับ ตรงนี้เป็นด้านซ้ายมือเป็น ASHU H800 ครับ ด้านขวาจะเป็น Logitech C920 ฮะ สังเกตว่าโทนของภาพแล้วก็สีจะ แตกต่างกัน พอสมควรนะครับ เป็นโทนร้อนกับโทนเย็นนะฮะ แน่นอนครับตัว C920 ดีกว่าอยู่แล้วฮะ ในราคา 2,300 บาท แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาของ ASHU H800 เนี่ยก็อยู่ประมาณ 4 เท่านะครับของราคา C920 ซึ่งก็ถือว่าในราคา 500 บาทก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับ ในความคมชัดประมาณนี้ผมจะลอง adjust แล้วก็ใส่ตัว LUT เข้าไปทั้ง 2 อันนะฮะ เราจะลอง รีดประสิทธิภาพ ของกล้องทั้งสองตัวนี้ออกมาครับว่าเราจะทำ อะไรได้บ้างนะฮะ ผมจะเริ่มที่ H800 ก่อนนะฮะ อันดับแรกผมก็จะมา ที่ ผมจะขอตัดอันนี้ก่อนจะให้ทุกคนเห็นด้วยว่าผมกำลังทำอะไรอยู่นะ ปึ๊บตัดไป desktop เย็บโอเค นี่นะครับ เป็นภาพของ กล้อง webcam นะฮะ ผมก็จะมาที่ config ฮะ สิ่งที่ผมจะทำก็คือเราจะ setting นะครับ โดยการ ลด saturation ลงครับ เหลือ 53ฮะ แล้วก็เพิ่ม sharpen ขึ้นมานะครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้ค่อนข้างขาดความคมนิดนึงนะฮะ แล้วผมสังเกตว่าแสงมันค่อนข้างโอเวอร์นิดนึง ผมจะ ลดแสงลงมานะครับ อยู่ที่ประมาณเลข1นะฮะ ตรงนี้ผมถือว่าโอเคละ การ tuning ตรงนี้ผมเสร็จแล้วครับสำหรับการ tuning กล้อง ที่เหลือจะเป็นการใส่ ฟิลเตอร์ลงไปฮะ จะเป็นการใส่ฟิลเตอร์ลงไปครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอ ตัดเป็น สีนี้แล้วกันฮะ ทุกคนจะได้เห็น ทั้งสองจอไปพร้อมๆกันนะฮะ โอเค จากนั้นนะผมก็จะทำการ Active ขึ้นมานะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ ก็จะมีการทำไมกล้องฝั่งนี้ไม่ขึ้นนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเรามา ต่อกันดีกว่าฮะ คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ ฟิลเตอร์ฮะ ผมจะทำการใส่ฟิลเตอร์เข้าไปนะฮะ โดยอันดับแรกผมก็จะจูนในเรื่องของสีนะฮะ นี่นะ ใส่ตัวของ color correct เข้าไปฮะ จะทำการจูนพวก contrast อะไรในภาพนะฮะ ผมก็จะเพิ่ม ตัวของ contrast ขึ้นมานิดนึงนะฮะ เพราะว่าตอนแรกมันค่อนข้างฟุ้งนะฮะ แล้วก็อาจจะจูนของแกมมานิดนึงนะฮะ ประมาณนี้กำลังดี brightness ก็ลองหมุนเล่นดูนะฮะ หาจุด ของมัน ผมว่าประมาณนี้ครับกำลังดี นะครับ อาจจะสัก00ก็ได้ ว่า00เนี่ยกำลังดีแล้ว เพิ่ม contrast ขึ้นมานิดนึง โอเค เราเสร็จตรงนี้ฮะ ต่อมาเราก็จะมา ทำในส่วนของ LUT ฮะ จะใส่ LUT ลงไปฮะ โดยการกดบวกครับ จากนั้นครับก็เลือกที่ apply LUT ฮะ ผมก็จะมี LUT ที่ผมใช้อยู่นะฮะ ก็จะอยู่ในดาวน์โหลด LUT pad นะฮะ cam webcam preset นะ สังเกตดูว่าสีจะสดขึ้นมาเยอะมากเลย แต่ผมจะไม่ใช้ขนาด 100เนี่ยฮะ ผมจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงฮะ ให้ดู ภาพมันดูโดดเด้งขึ้นมานะฮะ อาจจะสักประมาณนี้ฮะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วฮะ กับตัว ASHU H800 ครับ ภาพที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ อาจจะดูเหลืองไปบ้าง อาจจะรู้สึกว่ามันเหลืองไปหน่อย เดี๋ยวเรา มาจูนเรื่องของ White Balance กัน สักนิดหนึ่งอะผมรู้สึกว่า White Balance มันยังเพี้ยนอยู่ โอเค ไปที่ Video Config ฮะ ปลด White Balance Auto ออกฮะ แล้วเราจูนให้มัน ออกเย็นนิดหนึ่งฮะ โอเค ประมาณ 4,500 ครับ นี่เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับ H800 เดี๋ยวเราจะมาลองต่อที่ C920 เนี่ย โอเค มา C920 ฮะ เราจะมาปรับที่ config ของตัว Video Setting กันก่อนนะ นี่นะ เราจะมาดูเรื่องของว่า Contrast เนี่ยโอเคละ แต่ผมติดเรื่องของ Vibrance ที่มันติดเหลือง จะมาแก้เรื่องของ Vibrance นะ ให้มันตรงขึ้นนะ แล้วประมาณนี้กำลังดีฮะ 5,100 แล้วก็ลดตัวของ saturation ลงนิดนึงฮะ ผมว่าประมาณนี้ฮะ จริงก็เท่าเดิมแหละ แสงเป็น 50 ฮะ เพราะว่าไฟบ้านเราเป็น 50 นะ โอเค เหลือก็จะเป็นเรื่องของแสงฮะ โอเค เป็น auto มองว่าดีละ โฟกัส ซูม โอเคฮะ ตรงนี้เสร็จละ ต่อมาเราจะมาทำเรื่องของฟิลเตอร์กันฮะ จะใส่ฟิลเตอร์ไป เหมือนเดิมฮะ นั่นก็คือตัว color correct นะครับ แล้วก็ตัว LUT apply ฮะ แล้วก็จะมาจูนเรื่องของ contrast นิดนึงฮะ โอเค ว่าประมาณนี้ แกมมา โอเค ผมว่าประมาณนี้น่าจะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ตัวของ LUT เข้ามาฮะ ของ LUT apply ครับ ไปที่ตัว LUT ตัวเดียวกันนะฮะ webcam แล้วก็อันนี้นะฮะ โอเค เมื่อวานนี้เสร็จละ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นของ ASHU H800 นะครับ ภาพก็จะเป็นโทนประมาณนี้นะครับ สีประมาณนี้ ส่วนตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่ฮะ ตัวของ C920 ฮะ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้ สังเกตว่า C920 คมกว่าเยอะเลยนะฮะ แล้วลองเทียบกันครับ ทั้งภาพทั้งสองอันนะ นี่นะ skin tone นะ สีเนี่ย สังเกตว่าของ ตัว H800 จะคมกว่าเยอะมากเลย ผมจะลอง Fine Tuning Focus ของตัว H800 นะครับ ว่ามันโฟกัส เข้าจริงหรือเปล่านะฮะ เราสามารถจะ ทำให้มัน คมชัดมากกว่านี้ได้ไหม โอเค เรามาที่ ลดแสงฮะ เพิ่ม contrast ขึ้นมาฮะ แล้วก็ลด saturation ลงไปฮะ จะมาลองทำ focus tuning นะครับ เพราะตัวนี้มันเป็น manual focus ฮะ ข้อเสียของมัน เห็นไหม นี่เนี่ย ข้อเสียมันคือเป็น manual focus เราต้องมา adjust focus เพื่อที่ว่าโอเค มันคมชัดที่สุดแล้วโอเคนี่คมชัดที่สุดแล้วนะฮะ เราก็มา adjust contrast กับสีนี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับสำหรับตัว ASHU H800 กับตัว Logitech C920 ฮะภาพก็จะเป็นประมาณนี้ฮะในราคาห่างกันประมาณ4เท่าผมคิดว่าน่าจะ โอเคนะครับในราคาประมาณนี้เพราะว่าผมว่า เขาเรียกว่าไงเรื่องเลนส์เรื่องแสงอะไรต่างๆมันก็จะมี การต่างกันในเรื่องของการทำชิปนะครับเซนเซอร์ของ C920 เนี่ยใหญ่กว่าของ H800 อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นเซนเซอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าเท่าที่ผมดูในชิปในไดอะแกรมนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ผมแกะดูเซนเซอร์แบบเล็กนิดเดียวเอง แสงที่เข้าของ C920 ก็จะใหญ่กว่าและคุณภาพของเลนส์ด้วยนะครับสังเกตดูว่าจะคมกว่าแบบเยอะมากนะฮะ อันนี้คือยังไม่ได้ปรับตัวของ Sharpen เลยนะฮะผมจะลองปรับ Sharpen ให้ดู Sharpen ในตัวของ C920 นะฮะว่ามันจะ ไปได้ขนาดไหนนะฮะ นี่นะถ้าเพิ่ม Sharpen ขึ้นมาเห็นไหมฮะ ผมนี่แบบมาเป็นริ้วๆเลยฮะ ซึ่งมันก็จะดูแบบ ขัดใจนิดนึงอะนะฮะ มันจะดูคมเกินไปถ้าแบบลดไปเลยก็จะดูแบบเบลอนะฮะเห็นไหมครับว่ามันเบลอเกินไป จริงๆมันก็อยู่ที่ประมาณ128นะฮะ ถ้าเราต้องการแบบชัดนิดนึง แบบประมาณนี้ผมว่ากำลังดีอยู่ที่ประมาณ163อ่ะ ที่ผมจูนขึ้นมานะฮะสังเกตนะ แต่เวลาใช้งานจริงอ่ะผมจะใช้ในฉากกรีนนะ ผมจะลองทำให้ดู ถ้าใช้งานจริงนะ ผมใช้ในตัวของฉากกรีนนะผมจะลองทำให้ดูนะ เดสก์ท็อป ลบ scene ก่อน เดสก์ท็อปฮะผมจะใช้ในตัวของโปรแกรม VCam อะ ในการ ใช้งานนะฮะ ผมก็จะ add ตัวกล้องเข้ามาฮะ แล้วก็มาใช้ฉากของผม จะลอง ดู ผมจะ add กล้องเข้ามาได้ไหม โอเค Xbit VCam เราลองเทียบกันครับในฉากของ การทำ virtual ครับระหว่างกล้อง2ตัวนี้ครับความแตกต่างจะเป็นยังไง กล้องยังไม่ขึ้นนะ หาวิธีแก้ก่อนนะ ต้อง แอดกล้องเข้ามาใหม่อะ แล้วก็เหมือนต้อง deactive เขาออกไปฮะ ต้อง deactive เขาไปก็คือว่าเราไม่ใช้งานแล้วนะครับทั้งสองกล้องฮะ กล้องถึงจะว่างฮะให้เรา กดในตัวของ VCam ได้ฮะ โอเคกล้องมาแล้วฮะตอนนี้ ใช้งานจริงผมก็จะปรับประมาณนี้ฮะแล้วก็ลดแสงลงสอบหนึ่ง นะอันนี้ก็เป็น ASHU H800 ฮะ แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ลงไปฮะ2ตัวครับ ในการ จูนแสงฮะภาพก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับกล้องตัวแรกครับ ผมจะลองตัดไปตัวที่2นะฮะก็จะเป็น C920 เนี่ย นี่ครับอันนี้เป็น C920 เนี่ย สังเกตดูว่า คมมากเลยบางทีคมรู้สึกว่ามันโดดเกินไปฮะผมอาจจะลดความคมลงมา128เหมือนเดิมเนี่ย นี่นะ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ มันก็จะ เขาเรียกว่าไง เป็นโทนที่ต่างกันนะระหว่าง2ตัวนี้ เนี่ยนะ นะครับแต่ C920 ก็ดีกว่าอยู่แล้วแหละฮะในเรื่องของราคาในเรื่องของอะไรต่างๆนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการ รีวิวนะครับกล้อง webcam ทั้ง2ตัวนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะได้เห็นภาพเป็นแบบ reference นะครับว่าการ adjust มันทำประมาณไหนนะครับแล้วเราจะดึงประสิทธิภาพของกล้อง webcam ออกมาให้สูงสุดได้ยังไงครับหลักๆอยู่ที่แสงฮะ แสงที่ผมใช้ก็จะเป็น ตัวนี้ฮะ โคมไฟ เนี่ยตัวนี้ส่องมาที่หน้าครับ เนี่ย คือถ้าไม่มีไฟเนี่ย มันจะแย่มากเลยถ้ามันไม่มีไฟ นะฮะหลักๆคือเนี่ยคือไฟนะครับ ถ้าไฟมันตอบโจทย์ทุกอย่างมันก็จะดูดีฮะ เนี่ยเราตัดไปในฉากมันก็จะดูเนียนดูกลืนนะครับเหมือนเราอยู่ที่ห้างจริงๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับจะดูกลืนดูเหมือนจริง ก็จะเป็น ประมาณนี้ครับสำหรับการ รีวิวนะครับกล้อง webcam ทั้ง2ตัวก็ ฝากที่นี่ครับสำหรับวันนี้ผมเฟิร์สฮะจากช่อง First Step TV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ